แพรวาณิชาภัทรเซ็นสัญญาสังกัดใหม่ หลังจากที่ทราบกันว่าแพรวาณิชาภัทรเป็นนักแสดงอิสระแบบเต็มตัวแล้ว ท่ามกลางแฟนคลับ บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่ว่าจะยังไงก็ขอซัพพอร์ตรอชมผลงานของเธอตลอดไป ล่าสุดช่วงบ่ายวันนี้ สิบเก้า สิงหาคม ก๊อฟ ฟักกิ้งฮีโร่ โพสต์ภาพประกาศอย่างเป็นทางการ แพรวาณิชาภัทรได้เซ็นสัญญาตกลงร่วมงานกันแล้ว ภายใต้สังกัด ไฮเคาท์ เอนเตอร์เทนเมนต์ โดยบอกว่าวันนี้วันดียินดีต้อนรับสู่การเป็นศิลปินค่าย ไฮเคาท์ ออฟฟิเชียล อย่างเป็นทางการ ติดตามผลงานเพลงแรกของเธอในสังกัดไฮเคาท์เร็วๆนี้ ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับแห่เข้ามาแสดงความยินดีจำนวนมาก พร้อมติดตามผลงานของเธอ